ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูจ๋านะคะในรายวิชาวิทยาการคำนวณของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะลูก เด็กๆเปิดไปที่แบบฝึกหัดหน้าที่ 40 ค่ะ การเขียนโปรแกรมตรวจสอบเลขคู่เลขคี่นะคะลูก เขาบอกว่านักเรียนจัดลำดับการทำงานของบล็อกคำสั่งในการเขียนโปรแกรมตรวจสอบเลขคู่เลขคี่โดยเติมตัวเลขลงไปนะคะลูก เติมตัวเลขลงไปว่า เหตุการณ์ไหนนะคะจะเกิดขึ้นก่อนนะคะลูก โอเคเด็กๆเติมลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปหน้า 41 นะคะลูกนักเรียนปฏิบัติการเขียนโปรแกรมตรวจสอบเลขคู่เลขคี่จากนั้นนำเสนอผลงานและประเมินนะคะตนเองตามความเป็นจริงนะคะเด็กก็ประเมินลงไปเลยเลขคู่เลขคี่หมายถึงอะไรพร้อมยกตัวอย่างมา 5 ตัวเลขนะคะลูก เลขคู่ นะคะเลขคู่หมายถึงเลขที่นำมาหารด้วย2ลงตัวหรือหารแล้วมีเศษเป็น0ตัวอย่างเช่น2 4 6 8 10เลขคี่หมายถึงอะไรพร้อมยกตัวอย่างมา5ตัวเลข เลขคี่หมายถึงเลขที่นำมาหารด้วย2ไม่ลงตัวนะคะตัวอย่างเช่นเลข1 3 5 7 9นั่นเองนะคะ เด็กๆบันทึกลงไปได้เลย หากเด็กบันทึกเสร็จแล้วนะคะถ่ายรูปส่งงานในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะคะลูก